21เชิญลงด้านล่างได้แล้วค่ะ
ได้ครับได้ได้ได้
อุ้ย
ฟังนะแม่นี่ไปฟังนะ
ตามมา
เอ้ยตัวดับตัวดับ
เฮีย
คืออะไรวะ
เชิญอีกเหรอ
ไม่เอาถ้าเก่าจริงก็เอาตัวจริงมาโพสต์เลยทวิตเดี๋ยวกูจะตามกระทืบให้
ใช่ใช่
ไม่ใช่ทำตัวแอบหลังเสาไอ้เหี้ยใครเขาจะไปเห็นมึงไอ้ขี้คอก
ไม่ต่างอะไรจากไอ้นี่เลย
นั่งฟังนั่งพิมพ์
ไม่ต่างอะไรจากพวกแบบ
ได้ได้ค่ะ
ขี้กลัว
ด้วยนึกออกไหมมันจะเป็นประมาณนั้น
ครับ ผมสวัสดีครับพี่ตูน
สวัสดีครับจริงกูมานานแล้วแหละแต่กูปวดหัวกับเรื่องที่ต้องพูดอยู่ก็เลยประชุมกันอยู่แป๊บนึง
ได้ครับได้ได้ครับ
อ่ะว่าเลย
ไม่มีอะไรครับพี่อันนี้ผมแค่มาคุยจบไปเลยครับก็จบไปแล้วไม่มีอะไรแล้ว
ไม่จะคุยเรื่องแบ็คลิสถูกไหม
อ๋อใช่ครับใช่ใช่ใช่
คือตอนเนี้ยกูเข้าใจอย่างนี้ อธิบายก่อนนะ คือคุยทั้ง GM คุยทั้งสภาที่คุยอยู่ตอนแรกเนี่ยกูเข้าใจว่า ตอนที่พวกมึงแทงกันตรงเนี้ย มันคือเรื่องที่ยังไม่ได้ขอรีเมคเป็น take สองถูกไหม
อ๋อแต่ว่ามันเหตุการณ์เดียวกันครับพี่อันนี้
ใช่ไหมล่ะ
เหตุการณ์เดียวกันครับไม่เกี่ยวว่าจะก่อนหรือหลังครับก็คือ take สองก็คือ take สองครับพี่
เข้าใจก็คือ take สอง
ไม่จะไม่นับก็คือ take สองในที่นี้คือ ตามหลักสากล take สองจะไม่นับเหตุการณ์ที่เกิดหลังจากที่
มึงยังไม่รู้เลยเนี่ยกูคิดอะไรอยู่ มึงก็จะเสียงดังแล้วเห็นปะมึงฟังกูก่อนดิ
ไม่ได้เสียงดังพี่อันนี้ผมอธิบายในมุม take สองที่เป็นหลักสากลนะ
คืองี้กูกำลังจะพูดไปในทางเดียวกับมึงเลยนะว่าไอ้เมื่อกี้กำลังคุยกันอยู่ว่า take หนึ่งเนี่ยถ้าเกิดมี take สองไอ้ take หนึ่งทั้งหมดมันก็ต้องหายไปแล้วมันเริ่มใหม่อยู่แล้วถูกไหมกูกำลังจะบอกแบบนั้น ก็เพราะงั้นน่ะฮกซุนเขาเป็นคนที่จะร้องเพื่อมี take สองถูกไหม
ครับผม
ก็ถือว่าตรงนั้นมันไม่ได้เกิดขึ้นไง
ใช่ครับไม่เกิดอยู่แล้วครับตรงนั้นหน้าตู้ปลาคือไม่มีอะไรเกิดขึ้นอยู่แล้ว
เออ ใช่
แต่ผมบอกชาแซมไปแบบเนี้ยชาแซมก็เถียงผมมาว่าเอาแต่ว่ามันคิด
ถ้าตอนนี้กูอธิบายแล้วกูอธิบายแล้ว
งั้นก็โอเคจบ
ว่า เวลาย้อนกลับมาตอนก่อนนั้นน่ะกูไปทำอะไรไว้มันก็ต้องลบไปหมดเลย
ใช่ครับใช่
เริ่มมาใหม่
อันนี้คือจบครับพี่อันนี้คือจบแล้วอันนี้คือจบแล้ว
เข้าใจ ใช่กูเข้าใจถูกแล้ว
เรียบร้อยครับพี่อันนี้เคลียร์เท่ากับผมไม่โดนแบล็คลิสต์ถูกไหมครับ
ก็รอบนี้ไม่โดนรอบหน้าไม่แน่
โอเคครับพี่
ก็คืออาณาเขตอ่ะอย่าแทง
ได้ครับ
ไม่ตอนเนี้ยกูกำลังขอให้บัดดี้อ่ะมันย้ายสภาที่อื่นหรือไม่ก็ย้ายตู้ไปที่อื่น
มี
คือกูว่ามันเพิ่มความแบบปวดหัว
ไม่ ตู้ตรงโรงพยาบาลไงพี่ที่เรามีอยู่แล้วครับ
ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมเขาไม่ใช้
ผมบอกไปแล้วนะว่าตู้ตรงเนี้ยมันจะแหลกหรือเปล่าเพราะว่าตรงนี้มันก็มีทั้งอะไรหลาย ๆ อย่างตรงเนี้ย
ถ้าจำไม่ผิดตู้นั้นเป็นของเวลาคนที่ตายติดคุกอะมันจะไปเด้งตรงตู้นั้น อันนี้เท่าที่ตอนแรก
ใช่ มันควรเอาไปไว้ที่อื่นอ่ะ
ไปรวมเดียวกันเลยอ่ะคนติดคุกอะไรก็
อันนี้ ไม่รู้เหมือนกันน่าต้องถามบัดดี้เพราะถ้าจำไม่ผิดตู้นั้นคือเป็นสำหรับตู้ที่ว่า
เอ้ยแล้วกูถามหน่อยเนี่ยพวกมึงว่างไหมทั้ง21แล้วก็ UF ด้วย
ครับพี่
ครับพี่ครับพี่
จะวันนี้หรือว่าพรุ่งนี้ดีกูจะคุยเรื่องหลาย ๆ อย่างอ่ะ
อ๋อ
เดี๋ยวกูค่อยบอกพรุ่งนี้แล้วกันว่าจะคุยอะไรแต่ว่า
ได้ครับพี่ เอาได้เลยครับ
สะดวกไหมหรือว่าสะดวกวันนี้กูจะได้ลองตามที่เหลืออยู่
เรียบน้องๆน่าจะพักกันมั้งครับพี่เห็นบอกว่าเพิ่งตีจบไปแล้วผมเพิ่งถามไปว่าไอ้พวกไอ้เจสอะไรไปไหน
อ๋อเขาพักกันอยู่ใช่ไหมงั้นพรุ่งนี้ก็ได้
ใช่ ได้ครับพี่ได้ครับ
อันเดี๋ยวกูนัดพรุ่งนี้แล้วกันเนาะแล้วเดี๋ยวเข้ามาแล้วเดี๋ยวกูให้ทีซีเรียก
แก๊งอะไรบ้างครับพี่
จะบอกแก๊งก็ไม่ได้ป่ะเฮียมันกลายเป็นไม่ใช่แก๊งแล้วอ่ะ
อ้าว ไม่เป็นไรพี่พี่อยู่ผมก็อยู่
ก็นั่นแหละเดี๋ยวกูเรียกมาพรุ่งนี้แล้วกัน
แค่นั้นครับพี่
ก็ใช่เรียกอดีตแก๊งก็อดีตแก๊งก็ได้
ได้ครับพี่ได้
เดี๋ยวกูเรียกมาคุยหน่อยเพราะว่ากูก็ฟังมามันมีอะไรที่พวกมึงแม่งไม่เข้าใจกันโคตรเยอะเลยอ่ะมึงเข้าใจคนละทิศคนละทางโคตรเยอะเลย พอฟังกันไปมันก็กูก็ด้วย แบบบางเหตุผลของพวกมึงก็เออก็ถูกเหตุผลของอีกฝั่งหนึ่งก็เออก็ใช่คือมันกลายเป็นว่าทุกอย่างมันสองแง่สองง่ามไปหมดเลยอะเดี๋ยวกูจะเรียกมาคุยใหม่เอาแค่พวกมึงห้าแก๊งเนี่ย แล้วก็กูแค่นี้ แล้วอาจจะให้มี GM อยู่ด้วย ถ้าจะแก้อะไรมันจะได้แก้ได้เลย
ได้ครับ
โอเคไงเดี๋ยวกูตามแล้วกัน
ก็มีพรุ่งนี้กี่โมงสัก3 ทุ่ม 4 ทุ่มไหมครับพี่
เดี๋ยวประกาศเดี๋ยวบอกล่วงหน้าแล้วกันนะกูขอนัดพวกอีกฝั่งหนึ่งก่อน
ได้ครับได้ครับก็
โอเค
ไม่มีอะไรครับพี่ ตามนั้น
โอเคครับ
จริงๆเรื่องกฎของพี่ครับผมเสนอง่ายๆเลยครับพี่พี่เอากฎสากลมาใช้ก็ได้ครับ กฎการเล่นนะครับ ทุกอย่างที่เกี่ยวกับการเล่นตีกันนะครับ
อยากได้จากที่ไหน
ก็
กูจะไปขอเขามา
เดี๋ยว อาจจะ ต้องถามหลายๆแก๊งพวกนี้ก็ได้พี่เอาหัวข้อนี้ไปเสนอก็ได้ครับ ว่าที่ไหนโอเค
ได้
เพราะว่าพี่ได้ไม่ต้องมานั่งปวดหัวอีกแล้วครับพี่ผมว่าพี่เหนื่อยมามากพอแล้วกฎพวกเนี้ย
ไม่กูต้องมาหาคนแปลกฎอีก คือกูต้องเอาคนของเขามาโคด้วยใช่
สากลที่ผมหมายถึง สากลที่ผมหมายถึงนี่คือมันจะมาแค่หลักๆแหละครับพี่ แต่ว่าหลักๆหลักๆนี่คือจะครอบคลุมหมดเลย
เข้าใจ
ประมาณ
คือตอนเนี้ยกูพูดงี้แล้วกันกฎสภาเนี่ยเอามาจากที่ที่มันสากลแล้วกันกูไม่รู้พวกมึงรู้ไหมแต่ว่ากูเอามาจากเขาแล้วมาแก้แล้วกูเอาตัวเขามาแก้ให้ด้วย ตอนเนี้ยแต่ว่ากฎบางอย่างมันยังไม่เข้ากับกฎประเทศ แล้วก็ไม่มีเวลาได้แก้กันสักทีจนมันกลายเป็นแบบ ลุกลามบานปลายมาถึงตอนนี้แล้วเอางี้เดี๋ยวพรุ่งนี้กูนัดแล้วกัน
ได้ครับ
เดี๋ยวกูขอนัดอีกฝั่งหนึ่งก่อนว่าเขาสะดวกตอนไหนยังไงแล้วเดี๋ยวบอก
ได้ครับพี่ได้ครับได้เห็น
โอเค
ยุบไปสองแก๊งแล้วพี่แก๊งใหญ่อะ
ไม่ยุบได้ก็ตั้งได้
พี่ตูนครับ
ครับ
เอาโอริโอมาด้วยพี่พรุ่งนี้ครับ
ได้ครับ
โอเคครับ
คือใครสะดวกก็มาเลยครับ
พี่ตามมาด้วยนะพี่
มาอะไรวะน้อง
เดี๋ยวขอสถานที่ที่มีแบบพวกบุฟเฟ่ต์หนะครับพี่พอดีว่าพรุ่งนี้ต้องเตรียมท้องว่างมา
ได้เดี๋ยวกูส่ง location ไปให้ เอาเด็กด้วยปะ
โอ้โหโอ้โห
ขอครบสองก็ได้ครับพี่ครบสอง
ได้
เราเล่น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 เรา
ไปปล้นไหม
โอเคไม่มีอะไรแล้วเดี๋ยวไงเดี๋ยวบอก
ได้ครับพี่สู้ๆครับพี่ชีวิตเราก็แบบนี้แหละเรื่องกฎนะครับพี่
เออกูเข้าใจ เดี๋ยวพวกมึงอะมาเป็นสภากันที่กูจะบอกไงห้าแก๊งเนี่ยรวม
คือแล้วคือแล้วคือแล้ว
เฮ้ยไม่เอาไม่เอาไว้ก่อนพี่ไว้ก่อนเลยครับ
ไม่ชิวๆแล้ว
ไว้ก่อนนะเป็นสภาไม่เอานะ ใครเป็นก็เป็นนะเนี้ยขอนั่งขอ
ไม่เป็นไร
ถ้าเป็นสภา
ต่อให้ใครจะหนีพี่ตูนไปกูก็ยังอยู่กับพี่ตูนกูบอกแค่นั้นแหละ
เยสจริงพี่ชาย
ใครจะหนีก็ไปให้หมด กูจะอยู่จนกว่าเซิร์ฟจะเหลือคนสุดท้ายที่เป็นกูอะนั่นแหละครับไม่มีอะไรหรอกครับก็คือ ต่างคนต่างหน้าที่ต่างแก๊งก็ต่างความคิด ต่างความรู้สึก แต่ก็ผมก็ยืนอยู่ตรงเนี้ยจนกว่าเขาจะปิด นั่นแหละ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราก็อาจจะต้องใช้เวลารอแก๊งอื่นๆที่โตไวหน่อยอะไรเงี้ยไม่เป็นไรแต่ไม่แน่อาจจะถ้าแนวทางมันดีขึ้นเขาอาจจะ กลับมาทำแก๊งอะไรเงี้ย ประมาณนั้นไม่เป็นไร ผมรับได้หมดทุกอย่างอยู่ละ ใครจะมองผมยังไงก็แล้วแต่ไม่เป็นไร ถ้า ผมขอแค่อย่างเดียวถ้าไม่ได้รู้จักผมส่วนตัวอย่าเพิ่งรีบตัดสินใจ อะไรเกี่ยวกับตัวผมแล้วกัน เพราะว่าบางอย่างคุณก็อาจจะโดนเป่าหูมาบางอย่างคุณก็ไม่ได้ฟังจากปากผมเองบางอย่างคุณก็ต้อง ฟังทั้งสองฝั่งอะไรเงี้ยผมไม่รู้นะว่าพวกคุณไปคุยอะไรกัน แต่ผมรู้แน่ๆคือมันอาจจะมีการพูดคุยกันเกิดขึ้นแล้วแหละ แต่ผมไม่ได้คิดอะไรนะ ถ้าอยากรู้อะไรเดินมาถามผมตรงๆได้เลย ผมตรงอยู่แล้ว ประมาณนั้นครับส่วน ก็ยังเหมือนเดิม ยังอยากให้ติดตามคนในเซิร์ฟโฮปอยู่แล้วก็ยัง ฝากฝังน้องๆไว้กับคุณผู้ชมด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็น21หรือว่า UF หรือว่าแก๊งอื่นๆในเซิร์ฟโฮปก็ตามไม่ว่าจะเป็นพวกต้าพวก เบล ตำรวจหมอ หน่วยงานอื่นๆหรือว่าคนทุกคนในเซิร์ฟประชาชนคนอื่น ผมก็ยังยินดีที่จะ support เขาโดยที่ไม่ต้อง ให้อะไรผมเลยผมไม่ได้ต้องการอะไร ไป